มาเราจะมาทำกระทงกันแบบใบตองนะคะเนอะนี่ทำมาเรียบร้อยแล้ว เราจะมากบกรอบ เราจะมาเอาธูปใส่ ธูปดอกไม้ใส่ ธูปใส่ดอกไม้ใส่เทียนใส่ดอกไม้เราก็ใส่ดอกไม้ลงไป ดอกไม้เฮาก็บ่อืด ใส่ดอกไม้ลงไปก็สวยแล้วจ้า อ๋อไม่ก็ได้ ก็สวยแล้ว ทีนี้เราก็เอาเทียนใส่ เทียนเราก็ใส่ลงไปหนึ่งคู่ นี่ สวยแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่อีกคู่นึง เราจะมาทำอีกอันนึง เราจะมาทำอีกอันหนึ่ง เราจะมาทำอีกอันหนึ่ง ลำดับแรกเราก็เอามาใบตอง ตัดใบตองเป็นทรงกลมนะจ๊ะนี่ ตะปูเข็มใส่ เราก็เอามาใส่ด้านข้างนี่ไม่ให้เห็น ต้นกล้วยนะจ๊ะ มันใหญ่เราก็ฉีกออก มันใหญ่เราก็ฉีกออก ใส่ทับกันไปเลย แบบง่ายๆเด้อค่ะเด้อนี่ คนไหน ทำไม่เป็นเราก็ทำแบบง่ายๆให้ดู เราง่ายมากแล้วเราทำง่ายๆนี่แหละ นี่ เราก็ทำแบบง่ายๆเหมือนกัน ทีนี้เราก็เอากรรไกร ตัดอันที่กายออกมา เรียบร้อย เราก็จะมาเอากลีบกระทงที่เราใส่ไว้ กลีบกระทงนี่กลีบกระทงที่เราปักไว้เรียบร้อยเราทำไว้แล้วเรียบร้อย กลีบกระทง ทงหลงทางว่าเพิ่นว่า ทงหลงทางบ่มือแรงนี่ การกล้วยเฮาหน่อยเนาะ ต้นกล้วยน้อยน้อย ใจสันสอง เราก็จะมาประดับด้วยดอกไม้ ดอกไม้ธูปเทียน นี่ ได้สองอันเลย คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เราได้กระทงสองอันแล้วเรียบร้อยนี่เราได้กระทงสองอันแล้วเรียบร้อย คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ